ช่วง นิทานธรรมกับท่านว.วชิรเมธี
สนับสนุนโดย บริษัทไทยอโกรเอเนยีจำกัดมหาชน ผู้ผลิตเอทานอล พลังสะอาดเพื่อคนไทย
อัน มาแต่เมื่อไหร่เนี่ย
มาสักพักได้แล้วครับ
อ้าวแล้วทำอะไรอยู่ไม่เห็นบอกพระอาจารย์เลย
ผมกำลังสงสัยว่าตัวนี้คือตัวอะไรครับ แล้วก็มันมีความหมายว่าอะไร
อ๋อมาเดี๋ยวระวังนะลูกระวังแตกนั้นอ้าวนี่ ที่อันดูอยู่เนี่ย ทั้งหมดเนี่ยนะเนี่ยพระอาจารย์เรียกว่าอุปกรณ์สอนธรรมะ แล้วก็อันนี้คือตุ๊กตาทหารของจินซีฮ่องเต้ อันรู้ไหมว่าใช้สอนธรรมะเรื่องอะไร
ไม่รู้ครับ
ไม่รู้ใช่ไหมล่ะเนี่ยพระอาจารย์ใช้สอนเรื่องความรับผิดชอบเพราะว่าทหารอย่างนี้นะลูกนะเมื่อจินซีฮ่องเต้ยังทรงพระชนอยู่นี่พระองค์โปรดให้สร้างหุ่นทหารแบบนี้ เป็นล้านตัวนะ ฝังลงไปในใต้ดินพร้อมๆกับที่ สั่งให้ทหารเอารูปของพระองค์ซึ่งหลังจากสวรรคตแล้วฝังลงไปในดินด้วยทหารเหล่านี้ก็จะถูกฝังเป็นราชองครักษ์ของจินซีฮ่องเต้ อันเชื่อไหมลูกทหารเหล่านี้ฝังอยู่เป็น 2,000 ปีถูกแผ่นดินไหวถูกน้ำท่วมถูกไฟเผาก็ยังไม่แตกไม่สลาย เพราะอะไรเพราะว่าคนที่ปั้นทหารเหล่านี้ต้องรับผิดชอบด้วยชีวิต เวลาที่จินซีฮ่องเต้โปรดเกล้าให้ปั้นหุ่นทหารดินเผานะลูกนะ จินซีฮ่องเต้จะออกคำสั่งว่า ช่างปั้นคนไหนก็ตามที่ปั้นหุ่นทหารแล้วให้เขียนชื่อไว้ตรงนี้ ใต้ฐานด้วย ถ้าเอาไปเผาแล้วนำมาตั้ง ถ้าทหารของนายช่างคนไหนแตกหักหรือพังลงไปนายช่างคนนั้นจะถูกตัดคอ เห็นไหมฉะนั้นเวลาช่างทุกคนนะลูกนะมาปั้นทหารอย่างนี้ปุ๊บเสร็จแล้วก็สลักชื่อไว้ใต้นี้แล้วก็เอาหุ่นไปเผา เผาเสร็จแล้วก็เอาหุ่นมาบรรจุใต้สุสานหุ่นนี้จึงมีอายุยืนถึง 2,000 ปี เพราะอะไร เพราะว่าช่างปั้นทุกคนเอาชีวิตมารับผิดชอบงานปั้นของตัวเองพอพระอาจารย์ไปดูปุ๊บก็สรุปเป็นคติธรรมว่าถ้าเราอยากจะทำอะไรให้เป็นงานชิ้นเอกทำแล้วมีความคงทนมีความสง่างาม แล้วก็มีคุณค่าในทุกๆทางเราจะต้องรับผิดชอบงานของเรา ด้วยชีวิตของเรา อย่าทำอะไรสักแต่ว่าทำ แต่ทำอะไรก็ตามจงทำสิ่งนั้นอย่างดีที่สุด หรือจะสรุปสั้นๆว่าอย่าดีแต่คิด จงคิดให้ดีๆอย่าดีแต่พูดจงพูดให้ดีๆอย่าดีแต่ทำแต่จงทำให้ดีๆเหมือนนายช่างปั้นของจินซีฮ่องเต้ที่ปั้นทหารแล้วเอาชีวิตลงวางเป็นเดิมพัน รับผิดชอบงานที่ทำด้วยชีวิตจะได้งานชนิดที่ดีที่สุดเห็นไหมอ้าวไปวางที่เดิมนะลูกนะ เดี๋ยวจะกลับเลยหรือเปล่าลูก
ครับ เดี๋ยวผมลาก่อน
อ้าวอย่าลืมไปเล่าให้พี่สาวฟังด้วยนะว่ามาคุยกับพระอาจารย์แล้วได้ธรรมะเกี่ยวกับทหารจินซีอย่างไงนะ
สนับสนุนโดย บริษัทไทยอโกรเอเนยีจำกัด ผู้ผลิตเอทานอล พลังงานสะอาดเพื่อคนไทย สนับสนุนให้เยาวชนไทย มีความรู้คู่คุณธรรม สนับสนุนซับไตเติลโดย Talking Dict The Number One Talking Dictionary.
กล้าคิดกล้าทำกล้านำเสนออะไรดีๆจะได้เจอ